ถึงแนวถามตอบสอบเลื่อนขั้น สามัญวิศวกรโยธานะครับในงานคอนกรีตนะครับ โดยที่ผมจะแบ่งคอนกรีตเนี่ยเป็น3สถานะด้วยกันนะครับ ก็คือคอนกรีตก่อนการใช้งานนะครับ แล้วก็คอนกรีตที่เป็นสถานะคอนกรีตสดนะครับ แล้วก็คอนกรีตหลังจากที่แข็งตัวแล้วนะครับ ในคำถามที่1นะครับจะเป็นเรื่องของคอนกรีตก่อนการใช้งานนะครับ คอนกรีตก่อนการใช้งานเวลาที่ท่านไปสัมภาษณ์ระดับสามัญวิศวกรนะครับ จะมีคำถามหนึ่งนะครับ ที่ถามท่านก็คือว่าซีเมนต์พอร์ตแลนด์มีกี่ประเภทอะไรบ้างนะครับ คำตอบนะครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงซีเมนต์พอร์ตแลนด์นะครับ เราต้องทราบก่อนว่าปูนซีเมนต์ที่ใช้ในการก่อสร้างนับแบ่งเป็น3ประเภทนะครับ อันนี้อ้างอิงตามมยผ 1011-64 นะครับ บอกว่าปูนซีเมนต์ที่ใช้ในงานก่อสร้างจะแบ่งไปด้วยนะครับ ปูนซีเมนต์พอร์ตแลนด์ปูนซีเมนต์พอร์ตแลนด์ปอสโซลานแล้วก็ปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกนะครับ แต่ในคำถามนะครับที่ทางกรรมการจะถามท่านก็คือซีเมนต์พอร์ตแลนด์มีกี่ประเภทนะครับ ซึ่งเราจะแบ่งตามมอก15นะครับ เล่ม1นะครับปูนซีเมนต์พอร์ตแลนด์เล่ม1ข้อกำหนดคุณภาพ นะครับ แบ่งเป็น5ประเภทนะครับปูนซีเมนต์พอร์ตแลนด์เป็น5ประเภทนะครับ หรือเราจะเรียกว่าเป็น type ก็คือปูนซีเมนต์พอร์ตแลนด์ type 1 type 2 type 3 type 4แล้วก็ type 5นะครับ โดยที่เราจะ แบ่งประเภทตามนี้นะครับ type 1เนี่ยปูนเป็นปูนซีเมนต์พอร์ตแลนด์ธรรมดาปูนซีเมนต์พอร์ตแลนด์ธรรมดา ใช้สำหรับในงานก่อสร้างทั่วไปนะครับ อันนี้ก็เป็น pattern เป็นตัวสตาร์ทของเรานะครับ ตัวที่2นะครับ เป็นปูนซีเมนต์พอร์ตแลนด์ที่ให้ความร้อนปานกลางขณะทำปฏิกิริยานะครับ หรือว่าต้องการทนซัลเฟตปานกลางนะครับ ข้อที่2เนี่ยจะมีคุณสมบัติ2ตัวเพิ่มขึ้นมาก็คือ ในเรื่องของการทนซัลเฟตนะครับ แล้วก็เรื่องของความร้อนนะครับ3ก็คือปูนซีเมนต์พอร์ตแลนด์ที่ให้กำลังอัดสูงนะครับ4เป็นปูนซีเมนต์ที่ให้ความร้อนต่ำนะครับ5ปูนซีเมนต์ที่ทนซัลเฟตได้สูงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น5ประเภทที่เราสามารถที่จะตอบกรรมการได้นะครับ แต่ถ้าเราเกิดว่า เขาถามว่าโครงการเราใช้ปูนซีเมนต์พอร์ตแลนด์เป็น type ไหนนะครับ โดยทั่วไปเราจะตอบได้เลยว่าเป็น type 1นะครับ เพราะถ้าโครงการเราไม่ได้ ต้องการนะครับ เรื่องของการกันน้ำหรือว่ากำลังอัดสูงนะครับ หรือว่าในเรื่องของ เขาเรียกว่า low heat concrete นะครับหรือว่าให้ความร้อนต่ำนะครับ หรือว่าเรื่องของทนซัลเฟตได้สูงนะครับหรือ type 5เนี่ยจะตอบกรรมการว่าเราจะใช้ ปูนซีเมนต์พอร์ตแลนด์ type 1นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับคำถามที่2นะครับทางกรรมการก็ถามว่าแล้วคุณช่วยอธิบายมาหน่อยว่า องค์ประกอบของคอนกรีตมีอะไรบ้างนะครับโดยทั่วไปนะครับองค์ประกอบของคอนกรีตนะครับจะมี4ตัวที่เป็น4ตัวหลักนะครับก็คือ1ปูนซีเมนต์นะครับหรือเขาจะเรียกว่าเป็นวัสดุประสานนะครับ2นะครับก็คือ มวลรวมละเอียดนะครับอย่างเช่นทราย3คือมวลรวมหยาบนะครับเช่นหินหรือกรวดนะครับ4คือน้ำนะครับ4ตัวนี้คือองค์ประกอบหลักของเรานะครับส่วนอีกตัวหนึ่งจะมีไม่มีก็ได้ก็คือสารผสมเพิ่มนั่นเองนะครับตัวนี้ก็เป็นเรียกว่า admixture มีไม่มีก็ได้ เป็น4องค์ประกอบหลักกับองค์ประกอบที่5เป็นส่วนประกอบที่เพิ่มเติมขึ้นมามีหรือไม่มีก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็น คำถามที่ง่ายๆนะครับกรรมการต้องการให้ท่านเนี่ยได้คุ้นชินกับการตอบคำถามแล้วก็ได้ สื่อสารกับทางกรรมการเพื่อผ่อนคลายก่อนนะครับในคำถามที่ไม่ยากเกินไปนะครับ ต่อมา ก็จะเริ่มถามลึกขึ้นอีก step หนึ่งนะครับจะถามว่าคอนกรีตที่ดีเป็นอย่างไรนะครับ แต่ว่าคอนกรีตที่ดีในตรงนี้จะเป็นสถานะที่เป็น สถานะคอนกรีตสดนะครับเพราะว่าคอนกรีตเนี่ยจะมีทั้งหมด4สถานะนะครับก็คือคอนกรีตสดคอนกรีตในสถานะพลาสติกนะครับคอนกรีตในสถานะที่อายุต้นและคอนกรีตที่แข็งตัวแล้วนะครับมีทั้งหมด4สถานะแต่ว่า ในโดยทั่วไปนะครับกรรมการเนี่ยจะคาดหวังนะครับให้ท่านตอบในสถานะที่เป็นคอนกรีตสดนะครับ เมื่อเป็นคอนกรีตสดนะครับจะมี3ตัวนะครับ3คำตอบด้วยกันนะครับที่ท่านจะตอบกรรมการแต่ว่าถ้าได้2ใน3เนี่ยผมก็ถือว่า โอเคแล้วนะครับเพราะว่าโดยทั่วไปนะกรรมการจะคาดหวังคำตอบที่1และคำตอบที่2จากท่านนะครับ คอนกรีตสดที่ดีนะครับข้อแรกเลยต้องมี เขาเรียกว่า workability นะครับคำตอบที่2ก็คือต้องมีคุณภาพเป็น สม่ำเสมอหรือว่า segregation นะครับไม่แยกตัวนะครับเรียกว่าไม่แยกตัวคอนกรีตที่ไม่แยกตัวแล้วก็คอนกรีตมี workability ที่ดีหรือว่ามีความสามารถในการเทได้ที่ดีนะครับตามประเภทโครงสร้างที่ ท่านเทนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นหรือจะเป็นคานหรือเป็นเสานะครับต้องมี workability ที่เหมาะสมกับแต่ละโครงสร้างนะครับแล้วก็คอนกรีตไม่แยกตัวนะครับ และข้อ3นะครับ ก็คือคอนกรีตไม่เกิดการติดขัดเนื่องจากหินกองรวมกันที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของแบบหรือเหล็กเสริมระหว่างเทคอนกรีตนะครับ อันนี้เป็นข้อที่3นะครับแต่ว่า ความคาดหวังนะครับก็คือต้องการให้ท่านตอบข้อ1กับข้อ2ได้โดยทั้ง2ข้อนี้สามารถทดสอบได้จากการ ใช้วิธี slump test นะครับ ตอนที่ ท่านทำ slump test เนี่ยท่านจะทราบเรื่องความสามารถในการ เทได้ของตัวคอนกรีตสดตัวนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของคอนกรีตของท่านเนี่ยแยกตัวหรือเปล่า เราใช้ slump test ในการทดสอบนะครับ โดย คอนกรีตที่ดีที่ผม บอกท่านนะครับว่ามันต้องมี 3 ข้อนี้นะครับ ผมนำมาจากมาตรฐานวสท 011014-22 นะครับ เป็นข้อกำหนดมาตรฐานวัสดุ และการก่อสร้างสำหรับโครงสร้างคอนกรีตปีพ.ศ. 2565 ครับ